สนับสนุนโดยปิยเวชวิตามินดีวอเตอร์ดื่มทุกวันมั่นใจ เวทีนี้สุดยอดมาก ๆ นี่คือรถต้นแบบ MG Cyberster นี่รถต้นแบบนะ และรถคันนี้จะผลิตจำหน่ายจริงด้วย ในอีก สอง ปีข้างหน้านี้รถคันนี้จะถูกผลิตเพื่อมาขายและขายในบ้านเราด้วย ในสเปคคร่าวๆวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ รถต้นแบบคันนี้เนี่ยข้อมูลยังไม่ได้ชัดเจนมากมายนัก เราเห็นแต่รูปร่างรูปทรงว่า นี่คือรถสปอร์ต สอง ประตู พละกำลังเหลือเฟือมาก ๆ ครับ ศูนย์ถึง ร้อยสาม วินาที วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ แปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง แต่ยังไม่ทราบนะว่ากิโลวัตต์กำลังวัตต์ของแบตเตอรี่เป็นเท่าไหร่ นี่รถต้นแบบขายจริงอีก สอง ปีข้างหน้า และที่น่าสนใจมากกว่านั้นทาง MG Sales ประเทศไทยนะครับ เปิดโอกาสให้คนไทยลูกค้าชาวไทยได้จับจองเป็นเจ้าของรถคันนี้ด้วย แต่วันนี้เป็นการจองสิทธิ์ในการซื้อรถคันนี้ ทาง เอ็ม จี บอกว่าถ้าคุณชอบรถคันนี้ ถ้าคุณรักรถคันนี้ แล้วคุณหวังว่าจะเป็นเจ้าของรถคันนี้ เราให้โอกาสคุณ สามารถที่จะจองสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันของ เอ็ม จี เข้าไปได้เลยนะครับ อีก สอง ปีได้รถ กว่าจะผลิตจริงนี่อีก สอง ปีนะ และอาจจะมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปจากรถต้นแบบคันนี้ มันอาจจะไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือหน้าตาแบบนี้ ทรงแบบนี้ สเปคสมรรถนะ ศูนย์ถึงร้อย ยังไงก็ สามถึงสี่ วินาทีแน่ๆสิทธิ์ในการจำหน่ายสิทธิ์ในการจอง ห้าพัน บาทคุณจองไปในอีก สอง ปีข้างหน้ารถมาถึงมูลค่า ห้าพัน บาทที่คุณเสียไปเพิ่มขึ้นมาอีก สิบ เท่าเป็น ห้าหมื่น บาทหากลบกับราคารถจำหน่ายจริง เพราะวันนี้ยังไม่มีใครทราบว่ารถคันนี้จะราคาเท่าไหร่ ซื้อใจซื้อสิทธิ์กันมาก่อน และไม่ใช่มีแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเขายังมี หนึ่งหมื่น บาทด้วย เกรดของการจองมี สอง เกรด เกรด ห้าพัน บาทกับเกรด หนึ่งหมื่น บาท ถ้า หนึ่งหมื่น บาทอีก สอง ปีข้างหน้ามูลค่าเงินจองคุณเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสน บาท หากลบกลบหนี้กับรถมูลค่ารถจริงคันนี้ เฮ้ย น่าสนนะ แค่หน้าตา แค่สไตล์ ยังไม่รู้ครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่เดาๆคาดการณ์กันไว้ สอง ล้านกว่าบาทมีให้คุณเห็นแน่ๆ แต่ ออกมาเป๊ะๆแบบนี้หรือเปล่า ก็ใกล้เคียง และอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือเมื่อคุณจองสิทธิ์แล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะพัฒนารถคันนี้ร่วมไปกับผู้ผลิตเลยนะ คุณสามารถที่จะแสดงความเห็นได้ว่าเบาะฉันไม่ชอบแบบนี้ ฉันอยากได้สีแบบนี้ กระจังหน้าไฟหน้า เทคโนโลยีอะไรที่ฉันอยากได้ ร่วมแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ เพราะถือว่าเป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างผู้ซื้อและผู้ผลิตนี่คือสิ่งที่ทาง เอ็ม จี เขาบอกมาว่า เฮ้ย เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เขาให้จองรถต้นแบบที่จะออกมาขายจริง MG Cyberster คันนี้นะครับ นี่คือผมมองนะ ไฮไลท์มันที่สุดละในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบแปด เนี่ย ไม่ใช่อยู่ที่รถแต่อยู่ที่สิทธิ์ในการจองสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของโอเคมากๆ สวยมากๆ และผมว่าผมจะจองด้วยเหมือนกันครับ ลุ้นๆดู และเขาบอกว่าถ้าคุณไม่ชอบ ถ้าคุณคิดว่าจองแล้วราคาขายจริงออกมา สิบ ล้านบาทสมมติ เฮ้ย ไม่ไหว ถอยเขาคืนเงินจองให้คุณด้วย แต่คืนในราคา ห้าพัน กับหมื่นนะ ไม่ใช่ราคา ห้าหมื่น กับแสนนะ ไม่ใช่เขาคืนในราคาที่คุณจองเข้าไปนะครับ นี่คือพระเอกของงานและพระเอกของ เอ็ม จี ในวันนี้ แล้วรถคันอื่นๆล่ะ ที่อยู่ในบูธนี้นะครับ แน่นอนครับ รถไฟฟ้า รถไฟฟ้า เอ็ม จี อี พี นะครับ นี่คือรถที่เขาขายอยู่แล้วในความเป็น เอ็ม จี อี พี เป็นรถแวนนะพูดกันกลมๆ วิ่งได้ดีมากๆ เราทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับทราบไปแล้วว่ารถคันนี้วิ่งอย่างไร ฟังก์ชันการใช้งานเป็นอย่างไร ถามว่าขับดีไหมขับดี เร็วไหมเร็ว วิ่งได้ประมาณ สามร้อย กว่ากิโลต่อการชาร์จหนึ่งครั้งถือว่าพอเพียงและดูการแต่งของเขา เขาแต่งมามี rack หลังคามาให้ เฮ้ย ฟังก์ชันมันดูดีมากขึ้น อันนี้โอเคนะ อันนี้โอเค เอ็ม จี อี พี เนี่ยผมชอบ แต่วันนี้บอกได้เลยนะ รถขาดของขาดจองวันนี้รอรถแน่นอน และนี่คือหนึ่งพัฒนาของทาง เอ็ม จี เขา ตู้ชาร์จเขา เอ็ม จี Charger เขา เอ็ม จี Super Charge ครับท่านผู้ชมครับ ชื่ออย่างเป็นทางการ แผนของ เอ็ม จี คือการขยายตู้พวกนี้ออกไปทั่วประเทศ dealer มีแน่นอน การจับมือร่วมกับบางจากก็มีแน่นอนนะครับ การขยาย Super Charge ของเขา นี่เป็นหัว ดี ซี ด้วยนะ นี่ชาร์จเร็วนะครับ ไฟแรงมากๆ นี่สามารถเนี่ยแต่ชาร์จผ่านแอปนะครับ ยังไงเทคโนโลยีพวกนี้ชาร์จผ่านแอปทั้งสิ้นอยู่แล้วนะครับ นี่ทำด้วยแอปนะ นี่ไปใส่ คิว อาร์ Code ราคาค่าไฟนะครับของตู้ชาร์จนี้นะเป็น ดี ซี ชาร์จอยู่ที่ หกบาทห้าสิบ และ เจ็ดบาทห้าสิบ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาขึ้นอยู่กับ peak ถ้าเป็น on peak ก็แพงหน่อย off peak ก็ถูกหน่อย แต่แพงสุดคือ เจ็ดบาทห้าสิบ ขึ้นอยู่กับเวลาในการชาร์จของคุณนะครับว่าจะชาร์จดึกชาร์จกลางวันชาร์จเช้าแล้วแต่ แต่เนี่ยขยายทั่วประเทศแน่นอน แต่นี่ครับ เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี ที่วันนี้เจอศึกหนักเหลือเกินนะครับ เจอเพื่อนคู่แข่งจากจีนด้วยกันมาแบบดุๆเลย แต่รอเดี๋ยวจะมี Minor Change ด้วย Minor Change มาปีหน้าด้วยนะครับ แต่ปีนี้เขาก็ไหวอยู่ไหวอยู่ และแคมเปญในงานนะครับท่านผู้ชมครับ เอ็ม จี เอช เอส เอ็ม จี แซด เอส แต่ แซด เอส อี วี ไม่มีแล้วนะ รถไฟฟ้าของเขา แซด เอส อี วี ไม่มี รอ แซด เอส อี วี โมเดลใหม่ที่จะเปิดตัวในปีหน้ามาแน่นอนนะครับ แต่วันนี้ยังเป็น เอช เอส พี เอช อี วี ยังเป็น เอช เอส ที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ แคมเปญดูดูเดือดเดือดเลยครับ ขับฟรี หนึ่งร้อยห้าสิบ วันในทุกโมเดลเขายกเว้น All New เอ็ม จี ห้า ถ้าเป็น All New เอ็ม จี ห้า แคมเปญคือขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน โอ้ดุเหมือนกันดุเหมือนกัน จองวันนี้จ่ายตังค์วันนี้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ วันค่อยไปผ่อนงวดแรกนะครับ นี่คือสิ่งที่เขามานำเสนอในบูธ เอ็ม จี นะ เอช เอส พี เอช วี นะครับ ทั้งคู่นี้เป็นรถที่น่าใช้ เป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยล่ะ ผมใช้มาแล้ว ออปชั่น ผมชอบในความเป็นออปชั่นของเขาที่ใส่เข้ามา เอ็ม จี Extender กระบะเขาก็ยังมีอยู่นะ และในวันนี้ทาง เอ็ม จี ได้บอกเลยนะครับว่าโมเดลต่อๆไปของ เอ็ม จี ในวันนี้ในปีหน้าเป็นต้นไป เขาจะเดินไปในเส้นทางของ Plug-in Hybrid Hybrid ไม่มี ไอ ซี อี แล้วนะ ยกเว้นที่ขายอยู่อย่าง เอ็ม จี ห้า ยังเป็น ไอ ซี อี อยู่ อย่าง Extender ยังเป็น ไอ ซี อี อยู่ แต่นอกนั้นไม่เจอกันแล้วกับเครื่อง ไอ ซี อี ขอเป็น Hybrid อย่างต่ำ เป็น Plug-in Hybrid และ อี วี ต่อไป นั่นคือทิศทางของ เอ็ม จี ในบ้านเรานะครับ และนู่น Cyberster น่าใช้มาก ๆ นะครับ ห้าพัน บาทหรือ หนึ่งหมื่น บาท แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะจองหรือไม่จองแต่ผมอะจองแน่ ๆ หนึ่งสิทธิ์ครับเพื่อจะมีโอกาสได้ขับเจ้าคันนี้เขาบ้างในอีก สอง ปี
สนับสนุนโดย เคลียร์กว่า เข้มกว่า ต้องฟิล์มไฮคูลเซรามิกแบล็ค